ต้อนรับเข้าสู่พิกัดกีฬานะครับอยู่กับผมกจรชัยเพชรรัตน์ครับไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของลีกเอิงฝรั่งเศสกันหน่อยครับค่ำคืนที่ผ่านมาคู่น่าสนใจอยู่ที่มงต์เปลลิเยร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียงครับก็ปรากฏว่าเป็นโอลิมปิกลียงที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์และก็ตอนนี้ขึ้นไปเป็นอันดับสองของตารางในลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วนะครับ ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับมงต์เปลลิเยร์ครับแชมป์เก่าในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ครับเปิดรังสตาร์ดเดลามอซงนะครับรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียงเกมนี้ต้องบอกว่าแม็กซ์เวลล์คอร์เนตครับดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีสัญชาติฝรั่งเศสเนี่ยเป็นฮีโร่เลยครับเพราะว่าทำประตูให้ทีมเยือนนำออกไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าฟอร์มได้สุดยอดจริงๆครับสำหรับโอลิมปิกลียงดูครับจังหวะ นี้ผู้รักษาประตูป้องกันได้ครับแล้วก็ออกหลังไปแต่ว่าต้องบอกว่า นอกจากโอลิมปิกลียงแล้วนำหนึ่งต่อศูนย์เนี่ยนะครับ คอเน็ตเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับมาบวกประตูที่สองและเป็นประตูปิดกล่องให้ลียงเนี่ยนะครับบุกมาเอาชนะมงต์เปลลิเยร์ไปสองประตูต่อศูนย์เลยครับดูจังหวะภาพนี้อีกครั้งครับจังหวะล็อกหลบแล้วใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับ บอลผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ ตอนนี้แน่นอนครับต่อเป็นโอลิมปิกลียงครับที่อยู่อันดับรองจ่าฝูงโดยมีเปแอสเชตอนนี้เข้าป้ายคว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยการมีแปดสิบคะแนนแข่งขันไปเพียงสามสิบสองนัดทิ้งห่างอันดับสองอย่างโอลิมปิกลียงอยู่ถึงสามสิบคะแนนเลยทีเดียวนะครับโดยตอนนี้ต้องลุ้นเบียดพื้นที่ ยู ซี แอล กับโมนาโกอันดับสามนะครับที่มีห้าสิบห้าคะแนนเท่ากันแต่ว่าโอลิมปิกลียงเนี่ยมีประตูได้เสียที่ดีกว่าแรนอันดับสี่และนิสอันดับห้านะครับตามลำดับก็คือสี่และห้าแต้มตามลำดับครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ทางด้านของโอลิมปิกลียงจะขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงแต่ว่าก็มีแต้มการแข่งขันที่มากกว่านั่นคือสามสิบสามนัดนะครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงห้านัดก็มีโอกาสที่จะลุ้นไปการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเช่นเดียวกันครับ